ช่วยอ๋อโอเคมีคนใช้อยู่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ นะครับกราฟขนมเค้กมันจะมาเป็น2ก้อนฟังต่อเนาะ มันจะมีเงินไหลเข้าประมาณ 340,000 เมื่อกี้เราเห็นละ 340,000 เนาะ มันจะช่วย แบ่งให้ดูแบ่งเลยว่าการ เอาเค้กก้อนหนึ่งอ่ะ 340,000 เนี่ยแบ่งให้ดูเลยว่ามันไหลมาจากอะไร เนาะ นะครับมันแบ่งมาว่ามีขายสด 22% 22% จากอะไรครับจาก 340,000 เนาะนะครับมีเก็บเงินจากลูกหนี้ แล้วก็มี pre-order อันนี้เป็นแผนนะว่ามันจะเข้ามาแล้วก็อื่นๆจากการดำเนินธุรกิจ เฮ้ยก็แปลว่าดีสิใน 340,000 เนี่ยนะครับ ตระกูลสีฟ้าสีฟ้าคือสายน้ำสีฟ้าเนี่ยวันต่อวันวันต่อวันมันได้เกินครึ่งเนาะก็คือประมาณ 180,000 เนาะ ก็โอเคนะ แล้วมันได้อะไรมาอีก อ๋อได้จากการขายของเก่าค่ะมีขายของเก่าสีเหลืองเนาะ 7% อ๋อโอเคก็ไม่ได้ใช้แล้วก็ขายทิ้งก็ดีแล้วดีกว่าแบบว่ามากองอยู่แล้วไม่เกิดประโยชน์แต่มันต้องไม่เกิดประโยชน์แล้วจริงๆแล้วตัดสินใจแล้วว่าโอเคมันไม่เกี่ยวอะไรกับเราแล้วนะ นะครับแล้วก็มีสีแดงมีระดมทุนเพิ่มควักเงินส่วนตัวเพิ่ม นะครับแล้วก็มีไปกู้เพิ่ม เนี่ยครับข้อมูลนะครับมันบอกเราแบบนี้ ว่ากราฟขนมเค้กอันเนี้ยพอแบ่งเป็นชิ้นๆแล้วเนี่ยเราพบว่าส่วนที่เป็นสีฟ้าเนาะ มันมาจากทั้งขายสด แล้วก็เก็บเงินลูกหนี้ มี pre-order ในขณะเดียวกันสีเหลืองนะครับก็มีขายของเก่าก็มีกู้เพิ่มก็มี หน้าที่ของเราคือเราต้อง วิเคราะห์ต่อว่าไอ้สีฟ้าที่เกินมาเนี่ยมันดีพอแล้วหรือยังหรือมันยังดีได้มากกว่านี้อีก เพราะเราไม่รู้แล้วว่าเงินที่เข้ามาเนี่ยนะครับมันเพียงพอกับการลงทุนไหมนะครับซึ่งตอนนี้ไม่เพียงพอแน่ๆแล้วกู้ก็ไม่พอจะทำยังไงให้ไอ้ก้อนสีฟ้าเนี่ยมันโตขึ้นเพราะอย่าลืมเนาะนี่คือแค่แผน แผนที่ดีต้องปรับได้แผนที่ดีคือจะต้องสามารถทำให้ชิ้นเค้กของแต่ละก้อนนะครับมันเหมาะสมมันจะต้องเหมาะสมเหมาะสมไม่ได้แปลว่าโตขึ้นอย่างเดียว ถ้าแดงแดงโตขึ้นอันตราย นะครับแต่ถ้าสีฟ้าโตขึ้นเยี่ยม เยี่ยมนะครับแต่ว่าสีฟ้าโตขึ้นแต่ละก้อนก็ไม่เหมือนกันถ้าขายสดโตเยอะกว่าเก็บหนี้เยี่ยมนะครับถ้าเกิด pre-order เยอะเยี่ยมนะครับแต่ถ้าเก็บหนี้นะครับเยอะเงินสดเก็บขายเงินสดน้อยไม่มี pre-order เลยไม่ดีอย่างนี้เป็นต้นเวลาเราดูตัวกราฟขนมเค้กเราต้องวิเคราะห์ลงไปของตัวเองว่าเอ๊ะ มันเหมาะสมไหม นะครับ แล้วเรามาดูอีกก้อนหนึ่งเค้กอีกก้อนหนึ่งเมื่อมีไหลเข้าก็ต้องมีไหลออก ไหลออกต้อง 501,000 เกือบ 520,000 ก้อนใหญ่มาก ไม่แปลกใจครับเพราะเมื่อกี้เราก็เห็นแล้วว่าเดี๋ยวมันจะต้องเจอสีเหลืองใหญ่มากเนาะ เรามาดูสีฟ้าก่อนสีฟ้าเราซื้อเงินสด ซื้อสินค้าเป็นเงินสดจ้างผลิตเป็นเงินสด ในเนี้ยมี 8% นะครับ ชิ้นเนี้ยนะครับ 8% ของ 520,000 นะครับแล้วก็มีอะไรอีกครับมีต้องจ่ายเจ้าหนี้การค้า 5% นะครับจ่ายค่าจ้าง 4% จ่ายค่าการตลาด 1% นะครับจ่ายค่าเช่า 2% นะครับจ่ายค่าน้ำค่าไฟเปอร์เซ็นต์หนึ่งมีภาษีสักเปอร์เซ็นต์หนึ่งดอกเบี้ย เงินกู้นะ 2% แล้วก็อะไรจิปาถะอีก 1% ถามว่าพอดูแบบนี้แล้ว ยังไม่ต้องดูสีเหลืองเนาะสีฟ้าแบบเนี้ย โดยรวมมันก็ดีครับเพราะว่ามันแค่1ใน4 1ใน4ของ 520,000เนี่ยมันก็คือประมาณแค่ 130,000 เทียบกับ ตรงเนี้ยประมาณ 55% ของ 340,000 ก็คือเท่าไหร่ครับคือ 180,000 อ้าวโอเค สัมพันธ์กับเมื่อกี้เลยสัมพันธ์กับกราฟเมื่อกี้เลยแต่คุณดูสิครับว่าแต่ละตัวตรงนี้สัดส่วนอาจจะยังไม่ดีมีโอกาสที่จะปรับ เช่น เอ๊ะทำไมซื้อเงินสดสินค้าเยอะจัง มันสามารถซื้อเงินเชื่อได้ไหมแล้วก็แบบว่าค่อยไปจ่ายในอนาคต แต่ต้องไม่มีดอกกับฉันนะหรือเอ๊ะจำเป็นต้องผลิตซื้อเยอะขนาดนี้หรือเปล่า หรือสต็อก ในโกดังของเรายังมีเยอะ ยังไม่ต้องรีบผลิตได้ไหมจะได้หดมันลงเนาะนะครับ ไปดูทีละตัวเอ๊ะค่าจ้างก็ 4% เยอะเหมือนกันเนาะเราให้เขาทำอะไรวะ เนาะเราสามารถทำให้เขาแบบว่า ขายของได้มากกว่านี้ไหม หรือถ้ามาดูตัวที่น้อยๆเนาะค่าการตลาดเปอร์เซ็นต์เดียวเองอะ แปลว่าเราไม่ได้ทำโปรโมชั่นเหรอเราไม่ได้โปรโมทสินค้าเราหรือเปล่าวะ มันก็เลยทำให้แทนที่ฝั่งเนี้ยฝั่งซ้ายสีฟ้ามันจะแบบว่าโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นหรือเป็นเนี่ยเป็นเพราะว่าเราจ่ายตรงนี้น้อยตรงนี้มันก็เลยโตได้แค่นี้ มันเวลาวิเคราะห์จะได้วิเคราะห์เป็นชิ้นชิ้น เค้กแต่ละชิ้น อย่า สบประมาทมันนะมันบอกเรื่องราวบางอย่างถ้าใช้วิชาการเงิน มันจะช่วยให้เรานอกจากไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องเงินแต่กำลังหาโอกาสเพิ่มว่าเรายังทำดีไม่พอหรือเปล่าวะ หรือเรากำลังจัดสรรการแบ่งเค้กของมันเนี่ยไม่ถูกต้องหรือเปล่าเราจะได้แบบเอาวิชาที่เราได้เรียนมาเนี่ยลองขยายดูถ้าขยายตัวนี้สัก หน่อยนึงการตลาดเนอะอย่างที่อาจารย์วินบอกถูกที่ถูกเวลา ตรงใจกับลูกค้าลูกค้าชอบลด ก็ลดราคาเขาจะได้ซื้อเพิ่มถ้าลูกค้าชอบของแถมหาของมาแถมเขาก็จะได้ ซื้อเพิ่มเราจะได้ขายได้เพิ่มอย่างนี้เป็นต้นอย่าวิเคราะห์ทั้งก้อน ถ้าดูเค้กทั้งก้อนคุณจะไม่เห็นโอกาสเป็นชิ้นๆคุณต้องดูเป็นทีละชิ้นทีละชิ้นว่ามันเหมาะสมไหมเหมาะสมไม่ได้แปลว่าลดอย่างเดียวไม่ได้แปลว่าเพิ่มอย่างเดียวนะครับแล้วแต่เรื่องแล้วแต่บริบท อ้าวมาดูต่อครับสีเหลืองกินอาณาเขตของก้อนนี้ไปเท่าไหร่ ตูมเห็นไหมฮะ ตูม ใหญ่มาก พอใหญ่ขนาดนี้ปุ๊บอย่างที่บอกอะแดงตรงเนี้ยระดมทุนยังไงยังไงเนี่ยคุณก็ไม่มีทางที่จะแบบว่าใหญ่เท่านี้มันไม่สัมพันธ์กันละเนาะ ซึ่งนอกจากคุณจะอยากจะลงทุนสินทรัพย์เพิ่มเนาะ ฉันก็ยังต้องจ่ายหนี้เงินต้นคืนเขาด้วย นะครับ ซึ่งนี่คือแผนในอีก 30 วันข้างหน้าโดยเฉลี่ยของกลุ่มที่ทำแอปบางคนไม่ได้เป็นภาพนี้หรอกครับบางคนก็แบบว่าเป็นคนละภาพเลยนะครับดีงามนะครับบางคนก็แย่กว่านี้นะครับเพราะเรายังไม่ได้เรียนบานที่2เพราะฉะนั้นวันนี้เราเรียนบานที่2แล้วนะครับผมอยากจะบอกทุกคนว่าทุกเช้าคุณกลับบ้านตื่นนอนขึ้นมายังไม่ต้องรีบเปิดมือถือเนาะเอามือถือวางไว้ไกลๆก่อนนะครับคุณก็หยิบมาดูว่าสัญญาณชีพของคุณเป็นยังไงดูสัญญาณชีพเสร็จนะครับแล้วคุณก็ค่อยมาดูกราฟขนมเค้กของคุณทั้งสองก้อน เพราะเดี๋ยวตอนเย็นคุณต้องบันทึก สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้พร้อมกับปรับแผน คุณต้องเรียกสติตอนเช้าก่อนว่าเอ๊สัญญาณชีพวันนี้เป็นยังไงเนาะแล้วหลังจากนั้นดูหนมเค้กดูวันแรกอาจจะงงๆหน่อยนึงยังดูไม่เก่งหรอกแต่พอคุณดูบ่อยๆแล้วคุณปรับแผนบ่อยๆก็เหมือนกับเมื่อกี้ ผมเชื่อว่าไอ้ตัวคนที่แบบว่าไหลจากแดงส้มไปเป็นเขียวเขาก็ทำแบบนี้แหละเราก็ทำได้นะครับเพราะฉะนั้นฝึกฝึกฝึกวิชาการเงินไม่มีทางลัด ทางลัดคือ ความรู้มือสองที่คุณได้เจอคนที่เป็นโค้ชให้ความรู้ได้แต่ สิ่งที่คุณจะแบบว่าเก่งเองเป็นเองคุณต้องฝึกทุกวันเพราะนั้นทุกเช้ายังไม่ต้องรีบวางแผนดูสัญญาณชีพตัวเองก่อนแล้วคุณก็ไปทำมาหากินตอนเย็นคุณก็แบบว่ามาบันทึกแล้วลองปรับแผนดูทำแบบนี้บ่อยๆนะครับผมเชื่อว่าประตูเศรษฐีบานไหนๆที่คุณจะเปิดไปอีกรับรองนะครับคุณจะไปเร็วมากนะครับโอเคครับผมว่าผมให้เทคนิคในการอ่าน วิเคราะห์นะครับ เรียบร้อยแล้ว ซึ่งตอนนี้ไม่รู้ใครมึนหรือเปล่าถ้ามึนก็ไม่เป็นไรเนาะเรื่องมันไม่ง่ายแต่ถ้าใครไม่มึนนะครับก็แสดงความดีใจด้วยที่แบบว่าฟังภาษายากๆรู้เรื่องนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเบรกแป๊บหนึ่งเพื่อกลับมานะครับเพื่อกลับมาที่จะเก็บคะแนนขั้นสุดท้ายคือการระดมไอเดียแล้วเอาไอเดียมาอวดกันของการที่เราไปทำการบ้านของภารกิจที่3นะครับซึ่งผมยังเชื่อเสมอนะครับว่านี่คือเป็นหนึ่งในทักษะการขับเฮลิคอปเตอร์ของเราไม่ให้ชนตึกไม่ให้ไปชนภูเขาที่กองอยู่ข้างหน้าแน่นอนมันฉวัดเฉวียนแน่นอนคือสิ่งที่เราเจอคืออาจจะมีลมพายุแต่ถ้าเราได้ฝึกในคลาสนะครับได้กลับไปฟังทบทวนบ่อยๆนะครับเดี๋ยวคุณจะอินอย่างเชี่ยวชาญเองนะครับ บ่ายนี้ผมอาจจะพูดเยอะนิดนึงเพราะเป็นคลาสสุดท้ายนะครับซึ่งเชื่อว่ากินเวลาคนอื่นแน่นอนนะครับกินเวลาทุกคนแน่นอนแต่ถ้าใครคิดว่าไม่มีประโยชน์ฉันไม่อยากฟังแล้วเราสามารถที่จะออกจากโครงการได้ตลอดเวลานะครับแต่ถ้าคิดว่ามันยังไปต่อได้เราสู้ต่อนะครับขอหัวใจรัวๆแล้วก็ขอคืนเวทีนี้ให้กับอาจารย์ด้ำครับ
โอ้เห็นด้วยกับผมไหมครับว่าฟังอาจารย์เบิร์ตเนี่ยครับถึงแม้ว่าจะมีข้อมูลตัวเลขเยอะแยะมากมายนะครับแต่ฟังแล้วเพลิดเพลินมากเลยครับแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากเป็นรอบสุดท้ายอาจารย์เบิร์ตก็เลยตั้งใจปล่อยหมัดเด็ดเต็มที่เลยนะครับแล้วผมเชื่อว่าสิ่งที่คุณติดตามคุณได้ทำความเข้าใจไปพร้อมกับอาจารย์เบิร์ตเนี่ยนะครับจะช่วยคุณ ประสบความสำเร็จในภารกิจถัดไปครับเพราะว่าภารกิจถัดไปเนี่ยจะยิ่งสนุกสนานนะครับและเร้าใจมากขึ้นนะครับมีคะแนนรออีกประมาณ20คะแนนนะครับสำหรับกลุ่มนะครับเพราะฉะนั้นเตรียมคว้า20คะแนนนี้มาให้ได้นะครับให้กับกลุ่มตัวเองนะครับนี่คือคะแนนเต็มนะครับเอาละครับระหว่างที่เราพักนะครับผมอยากจะขอให้ทุกท่านได้เตรียมตัวสำหรับภารกิจที่2ภารกิจสุดท้ายของวันนี้ด้วยนะครับจำได้ไหมครับว่าในคู่มือการเตรียมตัวเข้าสู่บานที่2นั้นนะครับเราบอกว่าเราจะส่งภารกิจที่3นะครับซึ่งเป็นโจทย์นะครับเป็นข้อมูลที่จะให้คุณไปศึกษาก่อนที่จะเข้ามาสู่ประตูบานที่2นะครับเราได้ส่งให้ประมาณเมื่อวันที่22นะครับ แล้วผมคิดว่าทุกคนเนี่ยได้เตรียมข้อมูลนั้นนะครับก็คือชาร์ตขนมเค้กที่อาจารย์เบิร์ตพูดถึงนะครับแล้วก็มีโจทย์นะครับมีรายละเอียดอยู่นะครับเตรียมไว้ข้างๆตัวข้างๆคอมพิวเตอร์เลยครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใช้โจทย์พวกนี้นะครับปฏิบัติภารกิจร่วมกันกับสมาชิกในกลุ่มทั้ง5คนอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราไปพักกันก่อนสัก5นาทีเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับสวัสดีครับ